Happy birthday to you.
มาเลยนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday อ่ะ ตอนนี้นะคะ ให้น้องโกกินะคะ อธิษฐานนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของเค้กนะคะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ได้ร่วมกันมอบให้กับน้องโกกิค่ะปีนี้
ขอให้อยู่ในวันที่หนูประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโกกีค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเค้กส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราร่วม รับประทานเค้กชิ้นนี้นะต้องบอกว่ามอบจากความรักความรู้สึกจากใจของน้องโกกิกันเลยทีเดียวนะคะ ใครได้รับช่อดอกไม้ช่อนี้ไปนะคะ มารับรางวัลพิเศษจากโกกิได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พักสักครู่เดียวค่ะ เอา พักหน่อยไม่ได้หรอกมันเหนื่อย อ่ะนะคะ เดี๋ยวจะนับถอยหลังนะคะ999นานไปนะฮะอ่ะ5 4 3 2พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ฮะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว5 4 3 2 1ไปค่ะ เก้าอี้เก้าอี้ เชิญค่ะเชิญคุณนายอาร์มด้านบนหน่อยนะ เชิญคุณไออาร์มค่ะ เนื่องจากมาคนแรกไหม อย่ากระโดดแรงค่ะมันสะเทือนชั้น28อ่ะเป็นตัวแทนของ แขกเหรื่อที่มาในงานนะคะอวยพรโกกิหน่อยค่ะ
สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยเงินทอง
เออ
มีผู้ชายรักผู้ชายหลง ขอให้ธุรกิจปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอกขอกขอก
แม่โกกิฮะ
แต่นี้ยังไม่รู้นะว่าได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องไออาร์มค่ะเดี๋ยวว่าจะเพิ่งไปค่ะอยู่ส่งต่อความสุขก่อนนะคะขอบคุณไออาร์มนะคะช่วงต่อไปมีอะไรครับบอสค่ะ
งานของคุณโกกีนะคะก็จะมี นี่ วิวเมืองขอนแก่น นะฮะ นี่เป็นสกายวอล์กนะฮะที่เขาปิดโซนไว้ เนื่องจากหมดเวลาของเขาแล้วก็จะเป็นที่กั้นนะครับเป็นพรมแดง
ยังไงพี่
นี่
ใช่
วิวเมืองขอนแก่นสวยมากครับ
วันนี้พี่กีแต่ มากวันนี้นะ
จัดอยู่ชั้นสุดท้ายของโรงแรมเลยครับเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดในขอนแก่นแล้วนะครับ
แอบถ่ายรูปไปแล้วจะไปลง
นี่พี่กีตาร์
อาเฮีย
หล่อมากวันนี้
เป็นอาเฮียไหมล่ะบอกกี้
น่าใช่คือ เป็นอาเฮียมากดูดีมากแบบ
เป็นป้าป๋า เหมือนพี่แบบว่า
เลิศมาก
แอบเมียพาสาวมาขึ้น
เออ
feel
feel นั้นเนาะ
เลย feel มา
นี่นะฮะ แล้วก็พาไปดูในงานนะทางเข้าอันนี้ทางเข้า <coughs> นี่ เปิดเข้ามาแล้วก็จะเจอบูธถ่ายรูปนะครับ นี่คุณโกกินะครับ นี่คุณโกกิ ก็จะเป็นคุณเฟิร์นบอสบิ๊กนะครับ คุณเฟิร์นแล้วก็มีเป็นบอสบิ๊กนะครับ
เอางานมงคลสมรสเลยนี่
เอานี่ไงบอสโนนก็มา
โกกีอันนี้งานมงคลสมรสเหรอลูก
บอสโนนนะคะแล้วคุณ
พักก่อนค่ะลูก
ว้า สวัสดีค่ะสวยมากวันนี้อันนี้ค่ะ
เอาซุมือดิ
ฮะ
ซุมือดิ
เหรอ
ซุมือบอสสวยบ่
สวยนะ
อย่าแย่งไก่มันโบน
เออ
มันโมนคอมันนี่โรคผิวมาลาย
เออ
อย่ามาค่ะ ฉันอวกาศครับฉัน บิ๊กเร็ววะ
ครับ
แก้วอย่างนี้
นี่เป็นโซนอาหารนะครับ นี่โซนอาหาร <laughs> น้องๆเริ่มตักกันหมดแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาเติมไปเรื่อยนะฮะ
Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.